โอ้เห็ดเอียงอะทุกท่านทุกๆคนเบิ่งดู ช่วยกันดูหน่อยครับเห็ดนี้คือเห็ดเอียง มีสีสัน สีเหลืองๆ เป็นไอ้ นี่ครับมีก้านยาวๆเหนียวอยู่เด้ กินได้อยู่บ่ละบาดนี้ โอ้ออกมาหลายขนาดเลยนี่ นี่ครับ โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งในพุ่มนี่ โอ้โหเบิ่งพี่พุ่มพี่ กินได้อยู่บ่ล่ะ พี่พี่พี่ อ๋อ หลายดิ
อ๋อ
นี่ครับ หลายเลย เยอะเลย พี่น้ำพี่
โอ้ย เยอะแท้
เก็บเก็บเก็บวะ เก็บไปทำผู้เฒ่าผู้แก่ก่อน
เอาไปทานก็ได้โอเค
แค่กินได้เขาก็จะสิได้กินบ่ซั่นแล้วก็เขาหั่นมาเอา นี่ เก็บเอาเลยดีกว่า เก็บเลยคอยว่านะ มามาเก็บใส่ตะกร้า เก็บเอาดีกว่า กินบ่ได้เขาก็ทิ้ม คันมันกินได้เขาก็ จังน้อยเขาเสียดายได้แบบนี้เลย เดี๋ยวนี้มัน ต้องไปดูในเพจที่เขาจะบอกว่าเห็ด เห็ดพิษเห็ดบ่พิษนะ เก็บเอาก่อนมันสะออน สะออนเห็ด สะออนเห็ดมันเกิด เอาหมดกัด
ไม่น่าได้คุณ
เป็นแนวใด
กลิ่นมันบ่มันไม่คืออ่ะ
กินมันเป็นแนวใด
กลิ่นมันเป็นแบบเบื่อเบื่อยังไงไม่รู้อ่ะ
บ่เบื่อ
เออ
เออว่ะ
เอาจริงนะกลิ่นมันไม่เป็นประประพึงประสงค์ยังไงไม่รู้ ไม่ถ้ามันกินได้พวกมดแมงมันก็ต้องมีรอยกัดรอยอะไร กิน แต่นี่คือสภาพมันแบบยังงามอ่ะ พอเป็นตา เอาไปแค่ดอกเดียวพอเป็น
ก็ทิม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 
ให้เพื่อนถาม
เอาดอกนี้ไป
อืม
เอาแต่ซ้ำนี่ละคันบ่เก็บดอก
เออ
โถปัดโถ นึกว่าจะกินได้ กินไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เจอสมบัติของดีของแซ่บ เดี๋ยวให้มาดูเด้อ ผลไม้ป่า กิน เคยกินเปลือกมันจิ้มเกลือ กะฝาดฝาดเหนียวเหนียวลื่นๆ แต่เขาจะกินยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปไปเบิ่งนะครับตอนนี้ผมเก็บเก็บก่อน เก็บไว้ก่อน ตอนนี้มันร่วงมันโล่นเต็มเลยนะครับนี่ตอนนี้ เก็บก่อนมือถือ นี่ นะครับ เฮ้ยมันเก็บมาอันนี้ไปเฮ็ดกินเนี่ยกินนี่ ของแซ่บบ้านเฮา เข้าป่าต้องได้ของกินบ่ได้อย่างหนึ่งก็ต้องได้อย่างหนึ่ง ถ้าไม่ได้อีกหนึ่งอย่างก็ได้อีกสองอย่าง สามอย่างห้าอย่างก็ว่ากันไป เรามัน ประเภทกินของป่า เก็บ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 อู้เยอะเว้ย อู้พี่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  หลายหลายหลาย หลาย เก็บเก็บเอา ใส่ตะกร้าไว้ เก็บอ้อมต้นมัน นี่ต้นมันนี่ ต้นเป็นแนวนี้ อันนี้ต้นน้อยยังไม่ใหญ่พุ่นหน่วยมันอยู่เทิงพุ่น หน่วยอยู่เทิง เก็บก็ หน่วย เบิดแล้วปะ ว้า ถ้าเจออีกก็เก็บอีก เก็บแล้วเดี๋ยวผมจะไป พาไปกินว่ามันกินแบบไหนวิธีกินกินแบบไหนยังไงนะ ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับผลไม้ป่า ชนิดนี้ กินแบบใดยังไงเดี๋ยวผมพาไปกินเด้อ หอย หอยเป็นกิ้งกือ เคยเห็นไหม กิ้งกืออยู่ในหอย อือออกมาแล้ว
อืม
ออกมาแล้ว
อืม
อือ ไปแล้วไปแล้ว นี่
หัวเหมือนกันเลย
<laughs> กิ้งกือกับหอยกิ้งกือกับหอย เป็นอะไรเคยเห็นบ่ เจ้ากลัวปะ
ว้าย
กลัวอยู่ปะ
กลัวนะ ก็ออกแล้วเนาะว่ามันกัดแล้วมันอันตรายเลย ดูตีนเลย
ขี้ขี้กิ้งกือนี่คือ มันเป็นยาเลย เป็นปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยแพงเลยเห็นมีคนเอาไปเลี้ยงเลย เอากือไปเลี้ยงแล้วเอาขี้มันเอาพวกผักผลไม้อะเศษผักเศษอย่างอะ
หันมา ยุง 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 นี่มีหอยดำๆอยู่ ยุง
อืม
ยุง
อืม อืม
ยุงอ่ะ
อืม เบาไม่น่าซามตียุง หมดกันกูกำลังจะอธิบาย กิ้งกือ กิ้งกือกินกินผักเราขี้กิ้งกือไปขาย
อืม
เออนี่นี่นี่เป็นกิ้งกือ เขาไปเลี้ยงนะไปดูใน เพจในยังได้ที่เขาเจ้าไปเลี้ยงนี่คือจริงนะผมไม่ได้เว่าเล่นเด้ แต่นี่คือว่าหอยเดือกับ กิ้งกืออยู่คู่กัน
หัวเราะแล้วใช่ไหม
เข้าหูเข้าหู
อ่า
เอาเอาไว้ตรงนี้นี่ปกติมันจะอยู่แบบนี้หอย
อืม
นี่เห็นบอกมันจะอยู่ตามโพรงแล้วก็กิ้งกือก็จะอยู่เฮ้ยเดี๋ยว
เอาทิ้งเขาซะแล้ว
นี่นี่กิ้งกือก็จะอยู่ข้างๆแบบนี้
อ่า
แล้วเขาก็จะอยู่แบบเฮ้ย ฉันคือหอยกิ้งกือนะ
ไป
อืม ไป ไปเล่นที่อื่นไป เยอะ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 มาเจออีกแล้วต้นหนึ่งนะครับ นี่มาเจออีกแล้วต้นหนึ่ง เก็บเก็บ
เก็บเก็บ
มาได้เราเก็บได้แต่หมากอันนี้แล้วนี่ ได้แต่เก็บหมากอันนี้กลับไปเดี๋ยวจะทำกิน ให้เบิ่งเด้อ อ๋อ
<laughs> เอามาเก็บ
อันนี้ไปเก็บมาจากไหนนี่
เก็บเก็บ
เก็บมาจากไหนนี่ เฮ้ย เก็บไอ้นี่ได้ด้วยหรือ เก็บมาแต่ไหน
เก็บเก็บ
เฮ้ย ใครใครเอามา
หมาป่าโอ้คันคัน
ใครคันคันยิง
คันติดพุง
ติดพุงเอาเก็บเก็บเก็บ ใครเอาหนูมาทิ้งไว้นี่ป่า
เราเจอหมาป่าเฮ้ยเฮ้ย
สะเทือน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชู่ชู่
สะเทือน
ว่ามันชู่มาก
พบหมาป่า
โอ้โหชู่ชู่โอ้โหโอ้โห
พบหมาป่า
โอ้โหโอ้โห
หมาหรืออะไรนี่ทำไมมันดุกดิกดุกดิกจัง
โอ้โหโอ้โหเขาชู่มาก เป็นได้ ไม่เคยเจอ ครั้งแรก ได้เหยียบป่า
หมาป่าหมาป่า
โน่นน่ะโน่นน่ะเดี๋ยวเขาเล่น เออ เอ้าบ่ดี
ไปเก็บต่อ
ตรงนี้ตรงนี้
ไหน อืม
อืม
เดี๋ยวเราจะเก็บหมากกัน ไปทำเมนูเอ้ยไม่ใช่ทำเมนู เอาไปกินเดี๋ยวจะพากินหมากป่านี่แหละผลไม้ป่านี่แหละ ไม่ได้หรอกเห็ด
แล้ว แล้วอันนี้เขาเรียกอะไรคะทำไมมันออกหน่องามงามคุณดูสิ
ใส่ ใส่
ออกเยอะเลยอ่ะเป็นสีม่วงๆเนี่ยงามงาม
นี่บ่
อืม คือต้นอะไร
อืม สวย หน่อของต้นเอียงแล้วนี่ เออสวยนะครับนี่ มันจะเป็นช่อนู่นเป็นเพียบเลย ผลไม้เอ้ยดอกไม้ป่า ก็งามอย่างดอกไม้ป่า
แล้วจ้ะ เออออกเยอะเลย
เก็บต่อ เก็บเยอะๆเก็บเยอะๆเออเก็บต่อ
อ่ะ ไม่ได้เก็บหมากเนี่ยมาเก็บต่อ
ใช่ ไปไปเล่นที่อื่นไป ห้าบาทสิบบาท พบลูกหมาป่า ไม่ใช่นะครับ <laughs> เป็นหมาที่เราเอามาเอามาเองผุนป้อนนมผุนมาป้อนมาป้อนเบิ้งดู มาป้อนให้ดูที่ข้างหน้ามีป้อนนมด้วยนะเอานมมาด้วยนะ เกขาดากแล้วเปล่าโอ้ปิดตัวก่อน สรุปก็คือหาได้แต่เก็บแม่งมากอันนี้แหละบ่ได้กินดอกเห็ด
บ่มีเห็ด เจอแต่แมงหมากผลไม้
ลุยต่อ ความยากลำบากในการเป็นแม่ลูกอ่อน สุดเนาะเจ้าเนาะ <laughs> นี่
กระเป๋า